โอเคค่ะ นักศึกษาคะ เดี๋ยวเราจะฝึกทำนะคะ แบบฝึกหัดนะคะ ในสไลด์แผ่นที่ สี่สิบห้า นะคะ Exercise ที่ หนึ่ง ค่ะ อ่านโจทย์ก่อนค่ะ
Monthly rate of returns for Microsoft and General Electric.
โอเคค่ะนะคะจากโจทย์นะคะ สิ่งที่ให้มามีอะไรบ้างคะ อัตราผลตอบแทนของการลงทุนในหุ้นอะไรคะ Microsoft แล้วก็ G อะไรคะ อ่า General Electric เดี๋ยวเราใช้ตัวย่อว่า จี อี นะ แล้วสิ่งที่ให้มานะคะ จะเป็นอัตราผลตอบแทนนะคะ แบบรายเดือน มีทั้งสิ้นกี่เดือนคะ หก เดือนนะคะ ตามตารางที่ว่านี้นะคะ ข้างล่างค่ะ อ่านคำสั่งค่ะ
Compute the following.
A
Expected monthly rate of return for each stock.
แปลว่าอะไรคะ ให้หาอัตราผลตอบแทนที่คาดหวังของแต่ละหลักทรัพย์หรือแต่ละหุ้นนะคะ ข้อ B ค่ะ
Standard deviation of returns for each stock.
หาอะไรคะ Standard Deviation ก็คือค่าอะไรคะ เอส ดี หรือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน C
C. Covariance between the rate, the rate of return.
หาอะไรคะ C อะไรคะ Covariance ก็คือค่า ซี โอ วี นะคะ แล้วก็ข้อ D
The corre- the correlation coefficient, sorry, D. The correlation coefficient between the rate of return.
นะคะ correlation coefficient ก็คือค่าอะไรคะ ค่าอะไร ค่า R สูตร R ว่าไงคะ R คือ ซี โอ วี หารด้วย sigma คูณด้วย sigma โอเคนะคะ อ่ะ คราวนี้เราก็เปิด spreadsheet เลยค่ะ ได้สมุดงานขึ้นมาว่างนะคะ หนึ่งสมุดงานถูกไหมคะ อ่า ไปที่เซลล์ เอ หนึ่ง ค่ะ exercise หนึ่ง พิมพ์ลงไปค่ะ ไปที่เซลล์ เอ สอง นะคะ ข้อมูลให้เป็นแบบรายเดือนนะคะ คีย์คำว่า month บี สอง ค่ะ พิมพ์ชื่อหุ้นก็คืออะไรคะ Microsoft แล้วก็ไปที่เซลล์ ซี สอง ค่ะ พิมพ์ชื่อหุ้นคือ General Electric เดี๋ยวในที่นี้อาจารย์ขอใส่เป็นตัวย่อนะคะ คือ จี อี จากนั้นเราก็ใส่ข้อมูลลงไปค่ะ ตามที่โจทย์กำหนดให้มา ซึ่งมีทั้งหมด หก เดือน ใส่อัตราผลตอบแทนลงไปทั้งสองหลักทรัพย์ นักศึกษาจะเห็นว่าหน่วยที่ให้มันเป็นทศนิยมใช่ไหมเอ่ย ตรงนี้นะคะ คือมันยังไม่ได้ปรับเป็นร้อยละ นั้นการคำนวณเราใช้เป็นโหมดทศนิยมไปนะคะ เวลาคีย์นะคะ เทคนิคในการคีย์คือพยายามอย่าดูแป้น ให้ดูที่หน้าจอแล้วก็โจทย์นะคะ เราจะได้ฝึกนะคะ คีย์ตัวเลขให้เร็ว ซึ่งคิดว่าทุกคนคงจะเสร็จแล้ว เหลือคนเดียวที่ยังไม่เสร็จคืออาจารย์ <laughs> โอเค แล้วทุกครั้งเมื่อคีย์ข้อมูลเสร็จแล้วนักศึกษาควรจะ recheck หรือตรวจสอบข้อมูลด้วยว่าถูกต้องไหม เพราะถ้าสมมติข้อมูลผิดคำตอบที่ได้มันจะเป็นยังไง ผิด โอเค อันนี้คือเช็คแล้วถูกต้อง จัดกลาง ใส่เส้นตารางเข้าไปนะ เพื่อที่จะได้ดูข้อมูลได้เป็นยังไงคะ อ่า ง่ายขึ้นนะคะ โอเคค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเริ่มคำนวณหาตามที่โจทย์สั่งนะคะ โจทย์สั่งมี A นะคะ ให้หาค่า อี อาร์ นะ B ให้หา เอส ดี นะคะ C ให้หาค่า covariance นะคะ และ D นะคะ ให้หาค่า correlation หรือค่า R งั้นเดี๋ยวเราจะคำนวณคำสั่งแรกคือ A ก่อนก็คือหา อี อาร์ ใช้คำสั่งอะไรในการหา อี อาร์ คะ กรณีตัวอย่างข้อนี้เนี่ย มันจะเป็นกรณีที่ข้อมูลให้เป็นข้อมูลในอดีต ซึ่งเราสามารถแยกประเภทได้สองแบบ คือแบบมีป๊อปกับแบบไม่มีป๊อป ข้อนี้เป็นแบบใดคะ ไม่มีป๊อป คุณก็ต้องใช้สูตรแบบไม่มีป๊อป สูตรแบบไม่มีป๊อปก็คือ ค่าอะไร ค่าเฉลี่ยหรือเปล่า เออ ค่าเฉลี่ยค่ะ อันนี้บรรยายห้อง C อยู่นะคะ ห้อง C เป็นห้องที่เก่งมากนะ ถามอะไรต้องตอบได้นะ ออกไมค์นะ เออ นะคะ การหาค่าเฉลี่ยใช้คำสั่งอะไรคะ average นะคะ หรือถ้าใช้สูตรก็คือ sigma ของ return หารด้วยอะไรคะ n นะคะ ซึ่งในนี้เราใช้ spreadsheet แล้วก็ใช้คำสั่งนะคะ average เท่ากับนะคะ average ใช้ตัวที่สองนี้นะคะ A V E R A G E นะคะ แล้วก็ใส่ number ที่ต้องการ average ลงไป ซึ่งก็คือค่า return นะคะ เดี๋ยวเราคำนวณค่า Microsoft ก่อน ก็ใส่ average นะคะ ตั้งแต่ปีที่หนึ่งถึงปีที่หกของนะคะ Microsoft นะคะ ซึ่งอยู่ที่เซลล์ บี สาม ถึง บี แปด โอเคนะคะ ปิดวงเล็บ enter คำตอบจะได้เป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหกหกเจ็ด นะคะ นักศึกษาคะ คัดลอกนะคะ เซลล์นี้ไปยัง จี อี ด้วยนะคะ เพราะว่าสูตรการคำนวณผลตอบแทนของ จี อี ก็คิดเช่นเดียวกันกับของ Microsoft ปรับทศนิยมให้เป็น สี่ ตำแหน่งนะคะ หน่วยของนะคะคำตอบเนี่ยจะเป็นทศนิยมถ้าเราอยากให้เป็นร้อยละเราค่อยไปคูณด้วยอะไรคะหนึ่งร้อยนะคะตอนนี้ขอข้อมูลให้เป็นทศนิยมไปก่อน หลังจากนั้นค่ะมาหา B B ให้หาค่า standard deviation สัญลักษณ์เราใช้ตัว sigma หรือตัว S อะไรคะ S D สูตรว่าไงคะกรณีหา standard deviation อ่าเราจะใช้สูตร square root อะไรคะ ใช้สูตรนะคะ square root ผลรวมของอะไรคะ R ลบด้วยอะไรคะ E อะไรคะ E R แล้วยกกำลังอะไรคะยกกำลังสองส่วนด้วยอะไรคะ n ลบหนึ่งนะคะเหตุผลเพราะว่าชุดข้อมูลนี้เป็นชุดข้อมูลที่เป็นแค่กลุ่มตัวอย่างไม่ใช่นะคะของกลุ่มประชากรถ้าเป็นกลุ่มประชากรแสดงว่าเราต้องรันผลตอบแทนของหุ้นเนี่ยตั้งแต่แรกจนถึงปัจจุบันแต่นี่เรา sampling ขึ้นมาดูแค่บางช่วงเวลาเท่านั้นจึงต้องใช้สูตรที่มี n ลบอะไรคะ n ลบหนึ่งดังนั้นเดี๋ยวเราจะผูกสูตรนี้นะคะเป็นการคำนวณลงไปก่อน อ่ะคราวนี้กลับมาที่ spreadsheet นะคะ นักศึกษาคะเพิ่มนะคะช่องคำนวณนะคะมาที่เซลล์ ดี สอง นะคะมาที่เซลล์ ดี สอง พิมพ์ลงไปค่ะว่า R ลบ R R bar เดี๋ยวอาจารย์ใช้สัญลักษณ์นี้นะคะอันนี้จะเป็นของตัว Microsoft นะคะ แล้วก็ ช่อง E อี สอง ค่ะพิมพ์เหมือนกันแต่ว่าเปลี่ยนตัวหุ้นเป็นอะไรคะ จี อี นะคะเพราะเรากำลังวิเคราะห์อยู่สองหุ้นนี้ นะคะ หลังจากนั้นนะคะคำนวณอย่างไรอ่ะเริ่มนะคะมาที่นะคะตัว หุ้นของ Microsoft ก่อน นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาค่า R นะคะมาลบด้วยนะคะ R เฉลี่ยซึ่ง R เฉลี่ยของ Microsoft คือตัวไหนคะ ศูนย์ จุดเท่าไหร่คะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหกเจ็ด ตัวนี้นะคะอ่ะเราก็เริ่มคำนวณเท่ากับ นะคะเซลล์ที่เป็นนะคะ return แรกจะอยู่ในเดือนที่หนึ่งอยู่ที่เลขศูนย์ติดลบ ศูนย์จุดศูนย์สี่ อยู่ในเซลล์ บี สาม ถูกไหมคะเราก็ลบ ลบด้วยค่าเฉลี่ยซึ่งคำนวณเอาไว้อยู่ที่ B อะไรคะ บี เก้า เดี๋ยวสักครู่นะคะ บี เก้า หลังจากนั้นตรงนี้เราจะต้องลบนะคะในทุกรายเดือนถูกไหมคะงั้นตรงนี้เราจะต้องตึงใส่ค่าอะไรคะ F อะไรคะ เอฟ สี่ Enter ส่วนของ จี อี ก็คิดเช่นเดียวกันเท่ากับนะคะผลตอบแทนของ จี อี ในเดือนที่หนึ่งคือ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ซึ่งอยู่ในเซลล์ C อะไรคะ ซี สาม ลบนะคะ อี อาร์ หรือ R เฉลี่ยของ จี อี ก็คือลบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ ซึ่งอยู่ที่เซลล์อะไรคะ C อะไรคะ ซี เก้า ตรงนี้ต้องตึงกดด้วยอะไรคะ เอฟ สี่ นะคะ ก็จะได้นะคะคำสั่งตามนี้แล้วกด enter จากนั้นนักศึกษาคะ copy มาให้ครบหกเดือน โอเคไหมคะเมื่อครบหกเดือนแล้วคราวนี้เราหาผลรวมนะคะ หาผลรวมของค่านี้แต่ค่านี้ต้องก่อนหาผลรวมต้องไปยกกำลังอะไรก่อน ส่วนต่างต้องยกกำลังสองนั้นเดี๋ยวอาจารย์คำนวณนะคะ ช่องยกกำลังสองในช่อง F ก็คือช่อง D ยกกำลังสองมาเขียนย่อๆนะ แต่เข้าใจนะนะ D ยกกำลังสองก็คือ R ลบ R bar ยกกำลังสอง ส่วนคอลัมน์ G ก็เป็น E ช่อง E ยกกำลังอะไร ยกกำลังสอง ก็จะได้นะคะเท่ากับนะคะคอลัมน์ D นะคะก็ไปที่ ดี สาม นะคะกดยกกำลังสอง enter นะคะอันนี้เราก็ลบทศนิยมหน่อยอ่าลบทศนิยมนิดนึงนะคะใช่ไหมคะแล้วแล้วเราก็ copy เลยค่ะ copy สูตรนะคะเพื่อที่จะได้คำนวณค่านะคะช่อง e สอง ยกกำลังสองเหมือนกัน แล้วก็นะคะลากลงมานะขยับนะคะขยับเซลล์นะคะให้มันมีความกว้างที่มากขึ้น ตัวเลขมันจะได้โชว์ได้ครบนะคะถ้ามันโชว์ไม่ครบมันก็จะขึ้นเป็นเครื่องหมาย sharp แบบเมื่อกี้นี้แบบนี้นะคะเราก็ไม่ต้องตกใจแล้วก็ขยายนะคะเซลล์ให้มันกว้างขึ้น ตัวเลขก็จะโชว์ได้มากขึ้น จากนั้นเราก็หาค่าผลรวมเมื่อพอยกกำลังสองเสร็จแล้วเราก็ต้องบวกรวมกันนะคะในเซลล์ D กำลังสองนะคะเราอยู่ในคอลัมน์ F ก็หาผลรวมตั้งแต่ เอฟ สาม ถึง เอฟ แปด ปิดวงเล็บ enter นะคอลัมน์ G ก็เช่นกันแล้วก็ copy คราวนี้เดี๋ยวเราจะได้ เอส ดี แล้ว แต่ก่อนที่จะได้ เอส ดี เราจะต้องเอาตัวเลขนี้ไปทำอะไรคะ หารด้วย n ลบหนึ่ง แล้วก็ใส่ค่าอะไรด้วย square อะไร square root นะคะนั้นก็เป็นเท่ากับนะทำทีละ step ช้าๆนะคะก็เอาตรงนี้ตั้งก่อน หารด้วย n ลบหนึ่งนะคะเอ่อ n เรามีทั้งหมดกี่ปีคะเอ้กี่เดือนคะหกก็เป็นหกลบหนึ่งดังนั้น n ลบหนึ่งแทนเป็นห้า นะค่าที่ได้นี้เรียกว่า variance หรือค่าความแปรปรวนนะเราอยากจะหา standard deviation เราก็ต้องเอาค่าความแปรปรวนมาใส่อะไรคะ ใส่ square root เท่ากับนะใส่สูตร S Q R T เปิดวงเล็บนะคะแล้วก็เอาเซลล์ที่เป็นผลรวมแต่ไม่เอาผลรวมอย่างเดียวต้องเอาเป็นผลรวมที่หารด้วย n ลบอะไรด้วย n ลบหนึ่งนะคะโอเคคราวนี้นักศึกษาปรับทศนิยมหน่อยให้เหลือแค่สี่ตำแหน่งคำตอบที่ได้ในช่องนี้คือ เอส ดี นะ เอส ดี นะคะของกรณีนะ Microsoft นะคะจะตอบ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งเจ็ด นะคะและกรณีหุ้น จี อี จะตอบ ศูนย์ จุดเท่าไหร่คะ ศูนย์แปดศูนย์สอง โอเคนะคะอ่าคราวนี้ลองมาอีกวิธีหนึ่งนะคะวิธีที่สาธิตไปเนี่ยเป็นวิธีแบบแทนในสูตรสูตรนี้นะแทนในสูตรนี้โอเคนะคะคราวนี้ลองใช้ spreadsheet spreadsheet นี้ไม่ต้องแทนสูตรมันจะมีคำสั่งรอไว้ให้แล้วมาเลยค่ะนะคะนักศึกษาคะเดี๋ยวเราจะคำนวณค่า standard deviation หรือ เอส ดี นะคะของ Microsoft ก่อนนักศึกษามาที่เซลล์ บี สิบ กดเท่ากับคำสั่งคือ standard นะคะแล้วก็เลือกนะคะตัวรองสุดท้าย S T D E V เมื่อดับเบิลคลิกแล้วนะคะนักศึกษาก็เลือกเซลล์ที่ต้องการหาค่า standard นะก็จะไล่มาตั้งแต่ช่องไหนคะ บี สาม ถึง B อะไรคะ บี แปด enter แล้วนักศึกษาก็นะคะเอ่อ copy สูตรไปทางขวานะคะปรับทศนิยมให้เหลือสี่ตำแหน่ง เป็นยังไงคะ เมื่อเปรียบเทียบกับวิธีก่อนหน้าเท่ากันไหมคะอ่าเท่ากัน แต่จะเห็นว่าวิธีใช้ standard นะคะโดยใช้สูตรเนี่ยนะคะ S T D E V จะเป็นยังไงคะ เร็วกว่าไหมคะ เร็วกว่านะคะงั้นเรารู้ที่มาของสูตรแล้วว่านะคะวิธีการคำนวณเริ่มแรกเนี่ยมันต้องมาจากสมการนี้ แต่คราวนี้ถ้าใช้ spreadsheet ก็จะเร็วขึ้น โอเคนะคะอ่ะคราวนี้ลองมาคำนวณค่า ซี โอ วี บ้างนะคะ